ตัวที่ที่จะต้องเรียนรู้มากที่สุดมันมีนารูปกับนามเป็นฐานใช่ไหมคะแต่ตัวตัวที่จะศึกษาทั้งหมดเนี่ยก็คือสังขารเวทนาผัสสะอายตนะตัวนี้ใช่ไหมคะที่มันมันจะรวมไว้ทั้งหมดเลยถ้าเผื่อเราไม่เข้าใจตัวสังขารเวทนาผัสสะอายตนะเนี่ย มันก็อยู่ในอยู่ในทั้งในปฏิสมุปบาทแล้วก็อยู่ในมูลสูตรเพราะว่าตัวผัสสะเนี่ยตัวเหตุเกิด
ใน เออ
ทั้งหมดเลยนะคะและอายตนะ
ใช่ ในหนังว่า
อายตนะคือเหมือนสะพานพาดข้ามพาดพาดให้มันรู้ให้มันติดกันเนี่ย แล้วเวทนาก็คือ คือที่รวมแดนเกิดเพราะนั้นเราต้องศึกษาตัวนี้ไม่ว่าจะหัวข้อธรรมะอันไหนของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจตัวพวกนี้เนี่ย ไอตัวสัญญาตัวสุดท้ายตัวสัญญาที่จะทำงานแล้วก็ที่จะจำเอามาเป็นนิโรธเนี่ยคือดิฉันอาจจะพูดรวมกันแต่มันมีความรู้สึกว่ามันต้องเข้าใจพวกนี้แล้วมันถึงจะ ทำงานเพราะจิตมันจะเร็วมากถ้าเราจับไม่ทันเนี่ย เราก็จะมัวไปหลงอันโน้นหลงอันนี้หลงความรู้ดิฉันก็ว่าดิฉันก็ หลงความรู้มานานแล้วตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะมาสโคปให้มันแคบเข้าแล้วก็เวลาเกิดผัสสะเกิดอะไรเนี่ยตัดตัดปั๊บตัดปั๊บเลยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะท่าน
อ่าอ่าบรรยายบรรยายถูกแล้ววนไปวนมาก็ถูกแล้ว อาตมาฟังสรุปได้ อ่าก็ถูกนะอย่างที่คุณเข้าใจคุณพยายามอธิบายขยายความมันวนหน่อยแต่ว่ารู้แล้วจุดที่คุณเข้าใจแล้วคุณคุณเข้าใจถูกแล้ว อ่า เข้าใจถูก
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นในในปฏิสมุปบาทเนี่ยถ้ามันเกิดอวิชชาตัดตัวสังขารมันก็จะ มันก็จะไม่ต้องมีวิญญาณแต่ถ้าเผื่อขึ้นมาจากชาติชรามรณะนี่มันมีการผัสสะมีเวทนาเป็นเหตุเกิดอะไรเกิดพอมาสังขาร พอพอวิญญาณเราเข้าใจเรารู้ก็ตัดสังขารจบอวิชชามันก็จบไปตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะอันนี้เข้าใจแบบนี้ค่ะเพิ่งเข้าใจแบบนี้มา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ทบทวนต้องต้องย้อนไปอ่านคนคืออะไรทำไมสำคัญมากกันเนี่ย
ก็ก็อ่านอยู่ค่ะแต่ตอนนั้นอ่านแล้วมันไม่เข้าใจแต่ตอนนี้พยายาม
ตอนนี้จะอ่านเข้าใจขึ้นไปอ่านก็จะเข้าใจขึ้นเพราะ คนคืออะไรสำคัญสำคัญมากนี่สั้นลัดคัดสั้น
ค่ะ
ลัดคัดสั้นมากที่สุดเลย
เพราะนั้นเนี่ยดิฉันถึงได้บอกว่าเออบางทีดิฉันฟังพ่อครูแล้วดิฉันก็ไม่ค่อยได้สังขารอะไรอ่ะตัดตัดตัดตรงนั้นอย่างที่พ่อพูดวิหารวันนี้ดิฉันโชคดีมากที่มีเวลาได้เข้ามาฟัง
ป้าป้าป้า
ถ้าเผื่อ ค่ะ แล้ว ดิฉันกลัวถามเกินภูมิค่ะแต่ดิฉันอยากรู้นะคะ คือตรงสัตวาสเก้านะคะสัตวาสเก้าแล้วก็ วิญญาณฐีติเพราะนั้นคนที่ปฏิบัติตามแนวพ่อครูเนี่ยมันก็จะเดินมาตามวิญญาณฐีติเพราะว่ามี เวทนาเป็นตัวเรียนรู้ใช่ไหมคะเป็นวิญญาณฐีติรู้ทั้งภายนอกภายในแต่สัตวาสเก้าเนี่ยมันนั่งหลับตาเพราะนั้นตัวที่ห้าของสัตวาสเก้าเนี่ยมันจะเป็นตัวปิดเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เป็นตัวปิดแล้วทีนี้ดิฉันอยากทราบตรงนี้นะคะขออภัยอาจจะถามเกินภูมิต้อง สัญญาเวทยิตะเนี่ยถ้าเดินมาตามการปฏิบัติของวิญญาณฐีติเจ็ดเนี่ยเพราะนั้น ตัวสัญญาเวทยิตะเนี่ยก็คือตัวสัญญาเราจำได้ว่ากิเลสเราหมดกิเลสเราเกิดกิเลสอะไรเนี่ยนี่ถ้าเผื่อเรามีเวทยิตะนิโรธการนิโรธเนี่ยมันมันมันไม่ได้ดับไปทั้งหมด มันดับแต่กิเลสแต่มันมีตัวรู้อยู่ตัวสัญญาที่เรารู้
อ๋อถูกต้องนี่คุณสรุปถูกต้องแล้วอ่าอ่า
ค่ะ
มันมีเวทยิตะ
ค่ะ
นิโรธมันคือตัวที่ผลสำเร็จ แต่สำเร็จแล้วคุณยังมีชีวิตคุณก็ต้องมีเวทนามีเวทยิตะ
ค่ะ ค่ะ
และเวทยิตะนี่แปลว่าแปลว่าเขาเคลียร์อารมณ์มันหมายความว่ามันเป็นเวทนาที่รู้จากเวทนาในเวทนาครบเลย เวทยิตะเนี่ย
อ๋อ อ๋อรู้ในเวทนาครบ คือรู้
อ่า สัญญาไปเข้าเคลียร์อารมณ์สัญญาไปแทงทะลุมันหมดเลยเวปฏิเวปฏิเวทเลย
รู้ ค่ะ
แทงทะลุเข้าไปในอารมณ์ทั้งหมดเวทนาทั้งหมด ไม่มีที่ไหนที่จะไม่รู้
อ๋อนี่ค่ะตัวนี้ค่ะ
อ่าเหมือนกับที่พระเจ้าท่านตรัสว่าไม่มีที่ไหนที่จะไม่เอ่อ เอ่อจุลสีที่จะเข้ามาไปแทรกอยู่
เทศใด
ได้ ไม่มีที่จะ อะไรท่านเรียกว่าอะไร
ไม่มีเอกเทศใด
ไม่มีเอกเทศใด ไม่มีเหลือหนึ่งใดเลยไม่มีที่แตกต่างใดเลยที่จะเหลือ ที่จุลสีนี้ไม่เข้าไปแทรกทั่วนหมดเลยอะไรเงี้ย ที่ท่านเทียบอันนั้นก็โอ้โหไม่ใช่จะอธิบายได้ง่ายๆรู้หมดรอบทุกอย่างเข้าไปถึงกันหมดทุกอย่าง
ค่ะ ก็ ค่ะ อันอันนี้ก็ได้เข้าใจมากขึ้นคือสัญญาเวทยิตะคือมันยังมีสัญญาอยู่
สัญญาเข้าไปทำงาน
ค่ะ
สัญญาเข้าไปทำงานแต่แทงทะลุในเวทยิตะ
แล้วเวทยิตะ ค่ะ
ให้เขาเคลียร์อารมณ์ท่านแปลเป็นศัพท์สำนวนนี่ท่านก็สวยเหมือนกันท่านท่านท่านแปลมาเอาสำนวนมาจากพระไตรปิฎกท่านแปลว่าเขาเคลียร์อารมณ์ นะเพราะอารมณ์หรือเวทนาหรือความรู้สึกทั้งหมดเนี่ย เขาเคลียร์ที่ก็หมายความว่าโอ้นัวเนียนัวเนียเจาะ ท้วนรอบไม่มีอะไรเหลือ นะไม่มีอะไรเหลือ คำว่าไม่มีอะไรเหลือนี่เป็น ภาษาภาษาพยัญชนะว่า วิเศษ ไม่มีอะไรเหลือนี่แปลภาษาพยัญชนะว่าวิเศษเสสะนี่แปลว่าเหลือ วินี่แปลว่าไม่ไม่เหลือ
เพราะฉะนั้นที่พ่อครูบอก
ไม่มีอะไร
ที่พ่อครูสอนอยู่ตอนเนี้ยเน้นหนักทำเวทนาหนึ่ง ให้เป็นศูนย์ทำจากเวทนาสองให้เป็นหนึ่งแล้วจากหนึ่งให้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นตัวที่จะตัดรอบจากหนึ่งให้เป็นศูนย์นี่ก็คือเราก็มี นิโรธแล้วเราก็มีสัญญาที่จะตัดอย่างตรงนี้ใช่ไหมคะในการ
ใช่มีความสามารถในคุณตัดเป็นทำให้ศูนย์เป็น
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ทำให้ดับ ทำให้เป็นอุตุเป็น ทำให้เป็นอุตุนิยามให้เป็นอุตุธาตุไปเป็นทำเป็น เพราะงั้นแม้แต่สิ่งที่เรายังมีชีวิตเป็นๆอยู่ขณะนี้โลกอะไรที่โลกอบายหรือโลกที่ เรา ก็เข้าใจคือเข้าใจตรงที่ว่า โลกนี้มันต้องมีสิ่งนี้ แต่เราหมดสุดวิสัยที่เราจะไปเกี่ยวข้องได้ ช่วยเขาไม่ได้
ค่ะ
นะ หรือช่วยเขาได้แต่ว่าให้เขาหัดช่วยตัวเองอย่างที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ โอ้กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะถึงเข้าใจได้ มากขึ้นเดี๋ยวจะต้องไปทบทวนอ่านเพราะดิฉัน ไม่ค่อยได้ ภาษาอะไรเท่าไหร่ ก็พยายามที่จะดูจิตเพราะว่าดิฉันมันสายโทสะอะไรหน่อยก็โมโหอะไรนะดิฉันต้องตามจิตตัวนี้
อ่า
มันก็เลย
อ่า ดีดี
ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ดี อ้าวอีกสองนาที
คุณสาธิต
สุดท้าย ใครมีอะไรสองนาทีทอง สองนาทีทอง